เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยสภาพดีให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้งานกันนะครับคันนี้ ขับทางไกลกันได้สบายครับ Toyota ท้ายโด่งอึดถึกทนแน่นอน เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่องเกียร์วางมาใหม่ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าไปใช้กันอีกยาวๆ รถอายุเยอะแล้วครับ เราก็ต้องมีการซ่อมบำรุงกันบ้างครับคันนี้เจ้าของทำให้แล้วครับ เราก็ไปใช้กันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรครับ เกียร์ดีช่วงล่างใช้ได้สีสวย อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ โดยรวมแล้วยังสวยตามรูปนี้เลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ติดฟิล์มให้รอบคัน สวยๆพร้อมใช้งานครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวย ราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย วันนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ เบาะ ไม่ขาดนะครับ เบาะสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ ภาษีพรบปี66ครับ มีประกันให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่รังสิตนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับ ก็ต้องไปลองขับกันก่อนนะครับ ของเครื่องก็นี่ครับตามนี้เลย เครื่องลงเล่มเรียบร้อย สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ